สุดจะทนสีส้มนะครับ หมายก็เป็นหมายข้างทางหมายคลองธรรมชาติครับผมชมครับ ไม้แรกกัดเลยครับกัดไม่ถูก นี่ครับ ตื้ออยู่แป๊บหนึ่ง ตื้ออยู่พักหนึ่งครับ กระสง ไซส์สวยเลยกระสง ตัวนี้น่าจะ7-8 ขีดได้ครับ สุจทนสีส้มครับผม มีไว้ไม่ผิดหวังจริงๆนี่ครับกระสงไซส์สวยเลย หมายนั้นหมายคลองข้างทางครับผม นี่ครับ ลายสวยครับตัวนี้ ฝากไว้แล้วกันนะครับกับสุจทนสีส้ม ฟินฟองเคยทำผิดหวังครับ มีตัวโดนแน่นอนครับผม นี่ครับ สวยเลย